สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวนะครับ หลังดูนั่นเองนะครับผมเป็นความรู้สึกหลังดู The Falcon and the Winter Soldier นะครับในตอนที่ หก นั่นเองซึ่งบอกกันไว้เลยว่ามันสุดยอดมากๆนะครับผมมันแจ๋วมันเจ๋งมากๆนะครับผมโคตรชอบซีรีส์เรื่องนี้นะครับผมและคลิปนี้เองเนี่ยเราก็จะบอกกันก่อนเริ่มเลยว่ามี spoil แบบยับเยินครับ เพราะฉะนั้นหากท่านผู้ชมเนี่ยยังไม่ได้ดูมาก็ปิดคลิปไปก่อนได้เลยนะครับ มันมีลับลมคมในอะไรอยู่อีกเต็มไปหมดเลยนะครับผมแม่งโอ้โหไม่รู้จะพูดตรงไหนก่อนเลยครับมาเรามาเริ่มพูดกันทีละเรื่องเลยดีกว่า เรื่องที่หนึ่งเลยนะครับผมคือกูเดาถูกนะครับชารอนคาร์เทอร์เป็น Power Broker จริงๆนะครับผมและตัวของเธอเองเนี่ยในตอนจบเองเนี่ยก็ได้กลับมายังอเมริกาแล้วได้ตำแหน่งได้แผนกคืนด้วยนะครับผมกลายเป็น Agent Carter เลยนะครับเท่ากับว่าตอนแรกเนี่ยชารอนคาร์เทอร์นะครับผมจะเอา Super Soldier Serum ไปขายในตลาดมืดของมาริพัวที่ตัวของเธอเองเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นผู้มีอิทธิพลในนั้นนะครับแต่กลายเป็นว่านะครับผมพอไม่มี Super Soldier Serum แล้วเนี่ยเธอกลับได้สิ่งที่ดีกว่านั้นอีกนะครับนั่นก็คือได้กลับไปเป็น agent นั่นเองนะครับผมและการได้กลับไปเป็น agent นั้นได้อะไร ได้เข้าถึงอาวุธทุกอย่างนะครับผมยุทโธปกรณ์ที่อเมริกามียังไงเลยครับผมอาวุธทดลองอาวุธต่างดาวบอกกันเลยว่าคราวนี้เลยครับผมโลกปั่นป่วนโลกชิบหายอย่างแน่นอนนะครับแต่ผมก็เข้าใจคาร์เทอร์แหละนะครับผมคงอารมณ์แบบกูเคยทำดีให้กับอเมริกามาแล้วอะมาโดนอเมริกาเนี่ยขับไถไล่ส่งไปจากการที่กูเป็นฮีโร่ช่วย Captain America เนี่ยยังผิดอีกเหรอวะแล้วมาให้อภัยกูมันก็สายไปแล้วอะครับผมก็เรียกได้ว่าทำกูแย่มาแล้วอะกูก็คงไม่ให้อภัยมึงแล้วครับชารอนก็น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับซึ่งก็เข้าใจกันได้แต่อันเนี้ยโอเคเรื่อง Power Broker จบไปแค่นี้ก็ได้เดี๋ยวค่อยมาหาวิธีพูดถึงมันอีกในคลิปถัดไปเดี๋ยวมันจะยาวเกินยังมีเรื่องอีกมากมายให้พูดถึงกันเรื่องต่อมานะครับผมก็คือตัวของ จอห์นวอลเกอร์ครับเฮ้ยแม่งเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์สุดๆจะคิดว่ามันกลายเป็นคนเลวไปแล้วนะครับผมแต่กลายเป็นว่าจอห์นเนี่ยเฮ้ยแม่งโคตรกินใจผมเลยนะเว้ยตอนเนี้ยคือแบบโชว์ให้เห็นเลยอะว่าจริงๆเขาก็เป็นคนดีนะครับผมเขาก็ไม่ใช่คนเลวอะไรเลยนะครับเขาไม่ได้อยากจะมาแบบสร้างโลกใหม่ๆเพื่อมาจัดการสู้กับตันอีกรอบซะหน่อยเขาต้องการมาช่วยเว้ยซึ่งแม่งแบบเจ๋งจริงแล้วสุดท้ายนะครับผมตัวของจอห์นเองเนี่ยก็ได้กลายเป็น ยู เอส Agent นะครับผมซึ่งคาดว่าน่าจะไม่ได้ขึ้นตรงต่อสหรัฐแล้วนะครับแต่เจตจำนงของเขาเนี่ยนะครับผมเป็นเจตจำนงที่แบบว่าเฮ้ยอยากทำดีอยากเป็นฮีโร่ถูกปะแต่สิ่งที่มันพีคคือตรงนี้ครับผมคือจอห์นเนี่ยนะครับดันนะครับผมถูกใช้โดยตัวของใครครับผมวาเลนติน่ายังไงล่ะครับผมมันคือตัวร้ายนั่นเองครับมันจะกลายเป็นหนึ่งในตัวละครที่น่าสงสารกว่าเดิมอีกคือในเรื่องเนี่ยเราก็เห็นว่าจอห์นอ่ะโคตรน่าสงสารแล้วถูกไหมครับเป็นคนที่อยู่ผิดที่ผิดเวลาตลอดเลยนะครับผมคือใจอะดีแต่อยู่ผิดที่ผิดเวลาแต่ในคราวนี้เนี่ยนะครับผมกลายเป็นว่า นอกจากจะอยู่ผิดที่ผิดเวลาครับ อยากจะเป็นคนดีนะครับผมเขาจะเป็นคนดีแบบที่ถูกหลอกใช้ให้ไปทำเลวครับ ก็ยิ่งหนักข้อเข้าไปใหญ่เลยนะครับผม นอกจากนั้นเองนะครับหากใครงงนะครับผมว่าเฮ้ยทำไม Flag Smasher ที่เหลือตายได้เนี่ยนะครับมันเป็นฝีมือของซีโม่นะครับผมซีโม่เองเนี่ยวางระเบิดเอาไว้ที่รถนะครับซึ่งตัวของเขาเนี่ยไม่ได้มาทำเองนะแต่ใช้ให้พ่อบ้านของเขาไปทำนั่นเองเพราะเรียกได้ว่าเป้าหมายของซีโม่เนี่ยก็ชัดเจนแต่แรกอยู่แล้วนะครับผมนั่นก็คือการจัดการพวก Flag Smasher นะครับจัดการพวก Super Soldier ออกไปครับซึ่งก็เรียกได้ว่าสุดท้ายก็ปิด job ได้ดีนะครับและตอนนี้ก็น่าจะนอนเปื่อยอยู่ในคุก The Raft นะครับผมแบบที่ก็ไม่ได้คิดจะแหกออกมาแหละแต่ผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยมีบทอย่างแน่นอนนะได้กลับมาอย่างแน่นอนเลยโอ้แต่ซีรีส์เรื่องนี้นะแซมเองก็แจ๋วมากๆเหมือนกันนะครับผมแซมเองเนี่ยสุดท้ายก็เอาชนะความกล้าที่จะต้องโดนคนอื่นมองว่าแตกต่างไปได้ คือเรียกได้ว่าหนังเรื่องนี้เองอ่ะก็เล่นกับเรื่องประเด็นสีผิวค่อนข้างเยอะนะ คือเราต้องเป็นที่ยอมรับอยู่แล้วแหละว่าการเหยียดสีผิวเนี่ยในปัจจุบันเองก็ยังมีอยู่นะครับผมแซมเองก็รู้ดีนะครับ และเขาก็รู้ดีว่าชาวอเมริกันเนี่ยไอ้พวกที่แบบเป็นผิวขาวบ้าผิวขาวมากๆเลยโฮ้ยคนผิวดำไม่ได้เลยเหยียดมากๆเนี่ยก็จะไม่ยอมรับเขา แต่แซมเองก็ได้บอกกลางทีวีเลยถูกป่ะว่าแบบเออไม่ยอมรับกูก็ช่างมึงกูก็ยังมาอยู่ตรงนี้กูก็จะปฏิบัติหน้าที่สู้เพื่อประเทศนี้เหมือนกัน คนผิวดำเองก็สร้างประเทศอเมริกามาเหมือนกันโอ้ฉากนี้ก็กินใจมากๆเหมือนกันนะ แล้วก็ตอนที่แซมเนี่ยนะครับผมไปหา ไอ ซี อาร์ เนี่ย อันนี้ก็พีคนะตอนจบเลยอะที่แบบว่าไปให้ดูว่าแบบเฮ้ยอเมริกาจะไม่ลืมคุณแล้วนะ มันมีรูปปั้นของคุณอยู่ในนิทรรศการแล้ว โอ้โห มันแบบตื้นตันมากๆอะถึงชายที่ทำดีไปแต่ไม่เคยมีใครมองเห็นแถมโดนลงโทษอีก แล้วก็ต้องอยู่อย่างหลบๆซ่อนๆ ในที่สุดก็มีเห็นมีคนเห็นความดีของเขาสักทีอะเจ๋งเจ๋งคือดีมากๆ ชอบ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 ครับ แต่ผมเอาจริงๆแล้วก็คิดว่า Flag Smasher เองเนี่ยก็น่าจะยังคงอยู่นะครับผมแม้ว่าแกนนำจะไม่อยู่แล้วอะแต่แบบว่าแนวคิดอะมันก็ยังคงอยู่ถูกป่ะก็ต้องหาวิธีแบบร่วมแก้ปัญหาขึ้นไปอีกอย่างหนึ่งและอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบกับซีรีส์เรื่องนี้มากๆเลยเนี่ยนะครับผมก็คือการเล่าถึงโลกนะครับที่คนหายไป ห้า ปีแล้วจู่ๆคนกลับมาเนี่ยช่วงเวลาระหว่างนั้นเป็นยังไงอ่ะคือมาเวลพยายามคิดให้มันเป็นแบบปัญหาของโลกจริงๆอ่ะคือซีรีส์อันเนี้ยผู้ใหญ่อาจจะชอบครับเด็กอาจจะไม่ได้อินสักเท่าไหร่ในพวกประเด็นการเมืองประเด็นปรัชญาอะไรแบบนี้ ถ้าเอาความแปลกใหม่จริงๆเนี่ยก็ต้องเป็น WandaVision ถูกป่ะเอาซิทคอมมารวมกับฮีโร่ได้ แต่อันเนี้ยมันแนวแบบฮีโร่ปรัชญาแนวอเมริกาครับผมแบบ Captain America ที่แบบว่าเฮ้ยเราจะสู้เพื่อสิ่งที่มันยืนเรายืนหยัดอะไรแบบเนี้ยซึ่งเอาตามจริงแล้วเนี่ยถ้าหากว่าแซมถูกหมดไหมหรือว่าวุฒิสภาถูกหมดไหมทั้งสองฝ่ายอ่ะก็มีสิ่งที่ถูกทั้งคู่เหมือนกันครับไม่ใช่ว่าแซมจะถูกทั้งหมดเลย มันก็มีเรื่องที่แซมไม่ได้เข้าใจเหมือนกันนะครับผมแบบแซมเองก็แบบเออก็รู้แค่ในจุดหนึ่งที่มันรู้อ่ะหรือวุฒิสภาเองก็รู้ในจุดหนึ่งที่มันรู้เหมือนกันเพราะว่ามันก็รู้มาเท่านี้ซึ่งปัญหาในตอนนี้ก็คือเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในโลกความจริงด้วยนะมันคือแบบคนสองกลุ่มอ่ะไม่เคยได้คุยกันครับคิดแทนกันเองไงซึ่งแซมก็เสนอให้เอามาคุยกันนะครับผมแต่ตามจริงแล้วเนี่ยการจะเอามาคุยกันจริงๆเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับผมในโลกแห่งความจริงเนี่ยคิดดูมันเป็นอะไรที่แบบว่า เชี่ยแม่ง impossible อ่ะ เกือบจะ impossible แล้วกัน แต่แซมเนี่ยมันมีนิสัยเหมือนกับสตีฟโรเจอร์ก็คือแบบกูดื้อด้านอ่ะ กูจะทำให้สำเร็จให้จงได้อ่ะ ซึ่งแบบว่าถ้าบางทีเนี่ยเราเห็นนิสัยดื้อด้านแบบเนี้ย เฮ้ยเราอาจจะแบบไอ้เหี้ยมึงยึดมั่นในความถูกต้องว่ะมึงแม่งสุดยอดอ่ะ มึงแม่งแบบเหี้ยเหมือนเป็นหินที่แบบไม่มีใครผลักให้ล้มได้อ่ะ แบบมึงตั้งมั่นอะไรขนาดนั้นวะ แต่ในทางกลับกันเนี่ยนะครับผมคนที่ดื้อด้านแบบนี้เนี่ยในบางทีนะ มันก็แบบกลับกลายเป็นผิดเหมือนกันนะถ้าคนที่ดื้อด้านอ่ะดื้อด้านผิดมุมอะครับผมคือตัวเองคิดว่าตัวเองถูกอยู่แล้วอะแต่กลายเป็นว่าโดยรวมเนี่ยมันกลายเป็นผิดเนี่ย Captain America เองก็มีอะไรแบบนี้ให้เห็นนะสตีฟโรเจอร์เองก็มีให้เห็นในในทั้งอเวนเจอร์ในทั้งแบบ comic เองก็ตามเนี่ยก็มีให้เห็นอยู่บ้างนะครับผมคือมันไม่มีใคร perfect ตลอดเวลาหรอกไม่มีใครถูกเสมอหรอกครับผมกัปตันเองก็ยังเคยผิดนะครับหรืออีกคนหนึ่งเลยที่ยกตัวอย่างกันใน MCU เนี่ยที่เป็นคนที่แบบว่าไอ้เหี้ยมึงตั้งมั่นมากๆอ่ะ immovable อ่ะคือแบบไม่มีใครขยับความเชื่อของมึงได้เลยอ่ะนั่นก็คือคนที่กำลังจะกลายเป็นตัวร้ายนะครับผมใน Doctor Strange สอง นั่นก็คือมอร์โดนั่นเองครับ คนนี้ก็เหมือนกัน เฮ้ย เวทมนต์ไม่ควรเอามาใช้เลย แต่แบบว่า Ancient One เนี่ยก็ลักไก่นิดหน่อยอ่ะ ซึ่งพอลักไก่นิดหน่อยอ่ะสำหรับมอร์โดเองเนี่ยนิดหน่อยก็ไม่ได้นะครับ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เฮ้ยมันผูกกันได้ดีนะ ถึงแบบการโชว์ว่าคนที่มีความคิดแบบนี้มันก็มีหลายๆคน มันมีคนหลายแบบบนโลกใบนี้ เออ ตรงนี้ก็ชอบมากๆเหมือนกัน แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ชอบก็คือความ proud ของการเป็น black people อ่ะ การเป็นคนผิวดำอ่ะ คือในตอนจบไอเซียก็ถามว่าเฮ้ยแล้วมึงจะเป็นอะไร Black Captain America อย่างนั้นเหรอ คืออีกหน่อยผมก็คิดว่า Marvel เนี่ยคงจะให้แซมใช้ว่าแบบ Black Captain America เลย คือในชื่ออาจจะเขียนแบบ Captain America แต่เราคงจะได้เห็นผู้คนเนี่ยเรียกแซมว่า Black Captain America ซึ่งตามจริงแล้วเนี่ยนะครับผมในยุคก่อนเนี่ยย้อนกลับไป ห้า ปีก่อนนะมันอาจจะเป็นการเหยียดถูกป่ะ แต่ในตอนนี้นะครับผมคือแบบว่ามันเป็นกระแสแบบ proud to be black อะหรือว่า proud to be เผ่าพันธุ์ที่เราเป็นอะแบบทำไมกูผิวดำแล้วมันผิดตรงไหน กูก็เป็นคน กูก็มีศักดิ์ศรีเหมือนกัน อันนี้แหละ Marvel ต้องการจะสื่อออกมา ซึ่งผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยแบบ ภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งที่ Marvel แบบสอดแทรกมาได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็มีเรื่องอะไรให้พูดถึงอีกไหม เรื่องของตัวของคารีเนี่ยก็จริงๆก็น่าสงสารเธอเหมือนกันนะ แต่เห็นได้ชัดเลยว่า Marvel จงใจออกแบบเธอครับ ให้เป็นตัวที่น่าสงสารและถูกความรู้สึกที่มันถาโถมเข้ามาจากการที่เธอต้องเป็นผู้นำโดยที่เธอยังไม่พร้อมเนี่ยชักนำให้เธอตัดสินใจผิดๆนะครับผมก็คือมาเวลจงใจให้ตัวของเธอทำผิดอยู่แล้วนะครับแต่เป็นการทำผิดที่เริ่มจากจิตใจที่บริสุทธิ์นั่นเองคือ ตอนแรกเป็นคนดีอะแต่พอมันถลำลึกลงไปเรื่อยๆอะจากความดีนั้นน่ะมันพลิกกลับด้านเนี่ยคือไอ้จุดประสงค์ของเธอก็ยังคงดีอยู่ แต่เธอทำผิดวิธี เธอไปทำวิธีที่มันกลายเป็นว่าผิดต่อหลักของสังคมนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่น่าเสียดายนะแต่จุดที่พีคกับผมคิดว่าน่าจะเป็นชารอนแล้วก็ ยู เอส Agent นะผมชอบจุดนี้มากๆ น่าจะเอาไปต่อใน Marvel ได้อีกเยอะเลยนะครับผมยังไงนะครับผมนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้และกันที่เรานำมาเล่าให้ทุกคนฟังกันนะครับแบทร็อกเองก็น่าจะตายไปแล้วนะครับถูกตัวของชารอนยิงตายไปแล้วก็ ยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามว่ามันจะกลับมาได้ไหมก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะถึงจะเป็นตัวแบบประกอบตัวเป็นแบบมีบทนิดๆหน่อยๆไม่ได้มีบทเยอะอะไรแบบนี้นะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่น่าเสียดายเหมือนกันยังไงนะครับผมก็หมดเวลาลงแล้วนะครับกับความรู้สึกหลังดู Falcon and Winter Soldier ในตอนที่ หก นั่นเองครับซึ่งในตอนจบเขาก็ได้เปลี่ยนชื่อซีรีส์แล้วนะเป็น Captain America and Winter Soldier นั่นเองครับก็รอติดตามชมเรื่องราวในอนาคตของ Marvel กันได้เลยในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อนถ้าผิดพลาดประการใดไปกระผมคงต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมในวันนี้ลาแล้วครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ